มาค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเปลี่ยนกระถางบอนไซนะคะ บอนไซอันนี้เป็นบอนไซจากต้นเมเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวป้านิดจะเปลี่ยนลงนะใส่กระถางนี้เพราะว่าบอนไซเขาชอบที่จะอยู่ในที่แคบๆนะคะ อันนี้ป้านิดได้ดินนะคะ เป็นดิน potting mix ดิน potting mix ก็คือดินที่เขาผสมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ เศษไม้แห้ง แล้วก็มูลสัตว์นะคะ ป้านิดก็ใส่ดินลงไปในนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเอาต้นเมเปิ้ลออกจากกระถางนะคะ ดินตัวนี้ดินแน่นมากเป็นดินสวนนะคะ ป้านิดใช้ดินสวนปลูกมันก็เลยทำให้แน่นนะคะ ก็ทุบออกมาได้เลยนะคะ ทุบออกมาได้เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดินสวน ดินสวนมันค่อนข้างจะแน่นนะคะ ไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าป้านิดเพาะบอนไซของป้านิดลงไปในดินสวนนะคะ เนี่ยได้มาแล้วนะคะเนี่ย ได้มาแล้วค่ะต้นสวยมากนะคะ อันนี้ป้านิดดัดมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ คือจะไม่ตัดรากนะคะ แล้วก็ใส่ดินเติมลงไปให้เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ บอนไซที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็จะดัดลงเหมือนเดิมนะคะ ดัดลงที่เดิมของเขาที่ป้านิดเคยดัดนะคะ อันนี้ป้านิดใช้ไม้นะคะ ไม้ที่ไอ้นั่นแบบนี้เป็นง่ามนะคะ เสียบลงไปในดินนะคะไอ้ต้นเมเปิ้ลนี่เขาตายยาก ตายยากนะคะ ก็จะดัดลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เอาดินกลบตรงเนี้ย อ่า มันจะมีรากเล็กๆขึ้นมาตามข้อด้วยนะคะ ตามข้อที่เราฝังลงไปนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมเปิลบอนไซตัวนี้เป็นลำต้นนะคะ เป็นลำต้น ตัวนี้เป็นด้านยอดของเขาซึ่งป้านิดดัดไว้นานพอสมควรแล้วนะคะ แต่ป้านิดยังใช้ไอ้เจ้าไม้งามตัวเนี้ยเพื่อพยุงไว้อยู่นะคะ จากนั้นก็รดน้ำแล้วก็ เอาไปตั้งไว้ในแสงแดดรำไรนะคะ ก็เสร็จสำหรับการ เปลี่ยนกระถางบอนไซตัวนี้นะคะ เมเปิลบอนไซนะคะ